วันนี้นะครับผมได้นำพระที่ผมเก็บอยู่นะครับมาให้เพื่อนศึกษาและแบ่งปันกันนะครับ วันนี้นะครับก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ พิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นะครับเป็นพระที่สร้างพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับ พระพิมพ์นี้ถือว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่ของชุดพิมพ์เศียรกลมนะครับและก็จะมีพิมพ์นี้แค่พิมพ์เดียวนะครับ พระสภาพนี้ก็เรียกสภาพเก็บนะครับแทบไม่ผ่านการใช้เลยนะครับซึ่งผมมีด้วยกันประมาณแปดองค์มาให้เพื่อนศึกษาและแบ่งปันความรู้กันนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นพระหลายๆองค์เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถเข้าใจและก็สามารถแยกยิมแยกแยะพิมพ์พระได้นะครับโดยเฉพาะพระเลียนแบบพิมพ์นี้ถือว่าฝีมือมากๆเลย แต่ยังมีข้อด้อยอยู่หลายๆจุดนะที่ที่สามารถให้เพื่อนๆสามารถแยกแยะพิมพ์ได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมได้นำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นะครับมาให้เพื่อนศึกษาประมาณเก้าองค์นะครับซึ่งเป็นพระที่ผมเช่าเก็บมาเรื่อยๆนะครับแต่พระสภาพสวยเดิมมาผมมักจะเช่าเก็บไว้นะครับ ราคาเนี่ยถือว่ายังไม่สูงนะครับราคาก็อยู่ประมาณพันกว่าบาทนะครับ โอเคนะครับเรามาดูพระองค์แรกกันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่เนี่ยถือว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่ของชุดพิมพ์เศียรกลมนะครับที่สำคัญนะครับจะมีพิมพ์นี้แค่พิมพ์เดียวนะครับ ในการพิจารณาพระเพื่อนๆต้องจดจำพิมพ์ให้แม่นนะครับโดยเฉพาะหน้าพระนี่จะมีลักษณะแบบนี้ทุกองค์นะครับเพื่อนๆต้องจดจำเขาหน้าให้ได้นะครับที่สำคัญนะครับ เป็นลักษณะตาโปนนะครับถ้าเป็นตากระจับส่วนใหญ่จะเป็นพระเลียนแบบนะครับ จมูกนี่เป็นลักษณะคล้ายๆผลชมพู่เป็นที่มาของชื่อพิมพ์นะครับโดยเฉพาะปากของท่านนี่จะเป็นลักษณะปากอมยิ้มนะครับเห็นไหมครับ ริ้วจีวรด้านนี้สี่เส้นนะครับโอเคนะครับริ้วจีวรในนี้จ้องเจ็ดเส้นนะครับ ถ้าหกเส้นนี่จะเป็นพระเลียนแบบทันทีหรือว่าเป็นพระสร้างยุคหลังนะครับ ลักษณะจะเป็นมือก้ามปูนะครับเห็นไหมเป็นมือก้ามปูที่มือมือรองก้ามปูนะครับเห็นไหมครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระสภาพเก็บนะครับแทบไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โดยเฉพาะริ้วจีวรด้านนี้นะครับประมาณแปดเส้นนะครับนับเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดจะมีเส้นเล็กอยู่เส้นหนึ่งครับ ริ้วจีวรด้านนี้หกเส้นนะครับโดยเฉพาะสามเส้นนี่จะต้องเรียงกันนะครับเห็นไหมครับต้องเรียงกันนะครับส่วนใหญ่เส้นแรกจะเป็นเส้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับ โอเคนะครับที่สำคัญใต้ฐานจะมีลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดทุกองค์นะครับโดยแต่งรอบเลยนะครับเมื่อเพื่อนพลิกดูขอบข้างเนี่ยครับบริเวณนี้จะเป็นบริเวณรอยประกบอุ่นเทียนนะครับ แล้วก็พระส่วนใหญ่ก็จะมีรอยแต่งไม้เสนียดเหมือนกันนะแต่ว่าพระพิมพ์นี้องค์นี้นะครับถือว่ารอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับถือว่าดูง่ายเห็นไหมครับเป็นแถบลงมาเลยเนี่ยครับแบบนี้นะครับดูง่าย โดยเฉพาะฐานพระเนี่ยตะไบนะครับเพื่อนๆต้องจดจำรอยตะไบให้ได้นะครับลักษณะรอยตะไบจะมีลักษณะแบบนี้ทุกองค์นะครับ โอเคนะครับเรามาดูพระองค์แรกกันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ โดยเฉพาะพิมพ์พระเนี่ยถือว่ามีความคมชัดนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยเพื่อนๆต้องจดจำให้แม่นนะครับ ลักษณะตาจะเป็นลักษณะตาโปนนะครับ จมูกคล้ายๆผลชมพู่เป็นที่มาของชื่อพิมพ์นะครับ เป็นพระที่ดูง่ายไหมครับ ลักษณะรอยแต่งรอยแต่งไม้เสียที่ขอบข้างเนี่ยถือว่าแต่งมาแบบเรียบร้อยสวยงามนะครับ โดยเฉพาะริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลย เนื่องจากเป็นพระที่หล่อแบบโบราณนะครับ หล่อหุ่นเทียนนะครับ ก็จะมีรอยตำหนิเห็นไหมครับ เนี่ยครับพระองค์นี้มีลักษณะรอยตำหนิเหมือนหุ่นเทียนร้าวมีการซ่อมหุ่นเทียนด้วยนะครับ ยิ่งทำให้พระพิจารณาง่ายนะครับ วันนะโลหะจะมีลักษณะเป็นคลื่นๆแบบนี้ครับ ถือว่า ดูง่ายจริงๆนะครับ ตามซอกก็ยังมีคราบขี้เถ้าแบบเดิมๆนะครับ สนิมเนี่ยจะเกิดขึ้นบนคราบขี้เถ้าอีกครั้งหนึ่ง ยิ่งทำให้พระพิจารณาง่ายนะครับ เป็นพระที่สร้างจากโลหะเก่านะครับ และก็พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระสภาพเก็บนะครับ โดยเฉพาะถ่ายฐานพระนะครับตัวตะไบแบบนี้ครับถือว่าดูง่ายมากเลยสำหรับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ พิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นองค์แรกนะครับ เป็นพระที่ได้มาเนี่ยสวยมากๆเลย และพิมพ์พระล่ำจริงๆนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โอเคนะครับ มาดูองค์ที่สองกันนะครับ องค์ที่สององค์นี้ก็ถือว่าสวยมากๆองค์หนึ่งนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เป็นพระสภาพเก็บเหมือนกันนะครับ ผมมักจะชอบพระสภาพนี้เก็บนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะดูพิมพ์พระให้มีความคมชัดนะครับ และก็ผิวเนี่ยได้มาเดิมๆนะครับ พระลักษณะนี้ก็เรียกผิวหิ่งๆนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระกันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่ามีความคมชัดมากๆเลยนะครับริ้วจีวรด้านนี้ต้องเจ็ดเส้นนะครับ เห็นไหมครับเจ็ดเส้นนะครับริ้วจีวรด้านนี้สี่เส้นนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยตาจะเป็นลักษณะตาโปนนะครับ เห็นไหมครับจมูกคล้ายผลชมพู่เป็นที่มาของชื่อพิมพ์นะครับ เป็นลักษณะปากอมยิ้มนะครับ เนี่ยครับลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดที่ใต้ฐานเนี่ยถือว่าแต่งมาคมๆเรียบร้อยสวยงามนะครับ โดยเฉพาะสนิมเนี่ยถือว่าเป็นธรรมชาติมากๆเลย ตามซอกก็ยังมีคราบขี้เถ้าแบบเดิมๆนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เนี่ยครับลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับ บริเวณข้างหูเนี่ยถือว่าคมมากๆเลย เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ หรือจีวรเนี่ยถือว่ามีความคมชัดมากๆเลยนะครับ องค์นี้ถือเป็นองค์ที่สองเนี่ยข้อได้ผิวมาเนี่ยถือว่าสภาพสวยเดิมๆนะครับ โดยเฉพาะฐานพระเห็นไหมครับ ไม่ต่างจากองค์แรกเลย โดยเฉพาะรอยตะไบเห็นไหมครับ เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่สองนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูแบบไวๆนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูหลายๆองค์นะครับ จะได้ทำจะได้แยกแยะพิมพ์ได้นะครับ องค์นี้ถือว่าองค์ที่สามนะครับ ถ้าเทียบองค์ที่สองนะไม่แตกต่างเลย เป็นพระพิมพ์เดียวกันเห็นไหมครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โอเคนะครับ พระองค์นี้เป็นพระองค์นะครับ ที่ได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่ามีความคมชัดและพิจารณาง่ายจริง โดยเฉพาะใต้ตะไบใต้ฐานเนี่ยถือว่าดูง่ายมากๆเลย โอเคนะครับ เรามาดูพระกันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่ามีความคมชัดและพิจารณาง่ายมากๆเลย โดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายจริง เป็นลักษณะตาโปนเห็นไหมครับจมูกรวบโด่งเป็นลักษณะคล้ายๆผลชมพู่เป็นที่มาของชื่อพิมพ์นะครับ โอเคนะครับริ้วจีวรอันนี้ต้องเจ็ดเส้นนะครับ เนี่ยครับรอยแต่งไม้เสียดที่ใต้ฐานเนี่ยถือว่าแต่งแบบคมๆและเรียบร้อยสวยงาม เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เมื่อเพื่อนๆพลิกดูขอบข้างเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกบบุญเทียนนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสียดเห็นไหมเป็นแถบเลย เป็นพระที่ดูง่ายมากริ้วจีวรด้านหลังถือว่าถอดติดคมชัดและพิจารณาง่ายมากๆเลย โดยเฉพาะฐานพระนะครับ ถือว่าผ่านการแต่งมาละเอียดและพิจารณาง่ายจริงนะครับ โอเคนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่สามและก็ได้ผิวมาเดิมๆเป็นพระผิวหิ้งอีกองค์นะครับ นะครับ เรามาดูองค์ที่สี่กันนะครับ องค์ที่สี่เห็นไหมครับ เป็นพระที่สวยนะครับ พระทั้งหมดนี้เป็นพระที่ผมคัดมานะครับ เป็นพระที่สวยทุกองค์เลยนะครับ เป็นพระสภาพเดียวกันทุกองค์นะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับสำหรับพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นะครับ ถือว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่ของชุดพิมพ์เศียรกลมนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระองค์นี้อีกองค์นึงนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่ามีความคมชัดมากๆเลย โดยเฉพาะหน้าพระนี่ถือดูง่ายจริง เป็นลักษณะตาโปนเห็นไหมครับ จมูกรวบโด่ง เป็นลักษณะคล้ายๆผลชมพู่เป็นที่มาของชื่อพิมพ์นะครับ ปากนี่จะเป็นลักษณะอมยิ้มนะครับ หรือจีวรอันนี้สี่เส้นนะครับ หรือจีวรอันนี้ต้องเจ็ดเส้นเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นหกเส้นจะเป็นพระเลียนแบบหรือพระสร้างยุคหลังนะครับ พระองค์นี้ถือว่าตามซอกเนี่ยสนิมขึ้นมาถือว่าเป็นธรรมชาติมากๆเลย จะขึ้นบนคราบขี้เบ้าอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ ยิ่งทำให้พระพิจารณาง่ายนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเพื่อนพลิกตัวออกข้างเพื่อนๆก็จะเห็นรอยแต่งไม้เสนียดเนี่ยเป็นแถบลงมาเลยเห็นไหมครับดูง่ายนะครับ โดยเฉพาะริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยถือว่ามีความคมชัดนะครับพระองค์นี้ แต่พระองค์นี้จะมีรอยตำหนิมีลักษณะหุ่นเทียนร้าวมีการซ่อมหุ่นเทียนด้วยยิ่งทำให้พระพิจารณาง่ายนะครับ วันนะโลหะจะมีลักษณะเป็นคลื่นๆแบบนี้ครับโลหะเก่า เป็นพระที่สร้างจากโลหะเก่าสมัยยุคหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โดยเฉพาะฐานพระนะครับ ถือว่าผ่านการแต่งมาละเอียดและเรียบร้อยสวยงามนะครับ บริเวณนี้น่าเป็นบริเวณรอยตัดช่อนะครับ เห็นว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่สี่นะครับ เป็นพระที่ดูง่ายอีกองค์นะครับ โอเคนะครับ มาดูองค์ที่ห้านะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่ห้านะครับ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระสวยเดิมเหมือนกันนะครับ แต่พระองค์นี้มีตำหนิจากหุ่นเทียนที่บริเวณแก้มนะครับ แต่ก็ยังมีคราบขี้เถ้าติดอยู่เต็มเห็นไหมครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เป็นพระที่ได้มาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆ พิมพ์พระนี่มีความคมชัดนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ พิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นะครับ ถือว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่ของชุดพิมพ์เศียรกลมนะครับ และก็จะมีพิมพ์นี้แค่พิมพ์เดียวนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับองค์นี้โอเคนะครับ เป็นลักษณะตาปูนจมูกรวบโด่งจมูกคล้ายๆผลชมพู่เป็นที่มาของชื่อพิมพ์นะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่ามีความคมชัดมาพอสมควรนะครับ เห็นไหมครับ ริ้วจีวรอันนี้ต้องเจ็ดเส้นนะครับริ้วจีวรอันนี้ต้องสี่เส้นนะครับ เป็นครับ เมื่อเพื่อนๆพลิกดูขอบข้างเพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกอบหุ่นเทียนลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดนะครับ ถือว่าแต่งมาได้เรียบเรียบร้อยสวยงามนะครับ เป็นรูปเป็นแถบลงมาเลยนะครับ ริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยถือว่ามีความคมชัดมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะโลหะเนี่ยจะมีลักษณะเป็นคลื่นๆแบบนี้ครับ โลหะเก่า พระสภาพนี้ก็เรียกพระสภาพเก็บนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โอเคนะครับ โดยเฉพาะตะไบใต้ฐานเนี่ยถือว่าดูง่ายจริงๆนะครับ บริเวณนี้น่าเป็นบริเวณรอยตัดช่อนะครับและรอยตำหนิจากหุ่นเทียนก็สามารถพิจารณาเห็นคราบที่ว่าติดอยู่เต็มนะครับ พระสภาพเก็บเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษก็คือจะมีสนิมขึ้นปกคลุมแบบบางๆนะครับ ทำให้พระมีเสน่ห์มากๆครับ โอเคนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่ห้านะครับ วันนี้ผมมาให้เพื่อนชมทั้งหมดเก้าองค์นะครับ โอเคนะครับ พระองค์นี้เป็นพระองค์นะครับ ที่ผมเช่าเก็บไว้นะครับ เป็นพระสภาพสวยเดิมนะครับ ที่แทบไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ เป็นพระผิวหิ่งๆนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นองค์ที่หกนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระกันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่องค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่ามีความคมชัดมากๆเลยเห็นไหมครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระเห็นไหมครับ มีลักษณะเนี่ยครับเพื่อนๆต้องจดจำให้แม่นนะครับ เป็นลักษณะตาโปนจมูกรวบโด่ง โดยเฉพาะจมูกจะคล้ายผลชมพู่เป็นที่มาของชื่อพิมพ์นะครับ ลักษณะปากท่านจะเป็นลักษณะอมยิ้มนะครับ ริ้วจีวรด้านนี้ต้องสี่เส้นนะครับ ริ้วจีวรด้านนี้ต้องเจ็ดเส้นนะครับ รับไม่ได้เจ็ดเส้นนะครับ ถ้าหกเส้นเนี่ยจะเป็นพระสร้างยุคหลังหรือพระเลียนแบบนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะเป็นมือก้ามปูเห็นไหมครับ เนี่ยครับลักษณะรอยแต่งไม้เสน่ห์ที่ใต้ฐานเนี่ยถือว่าแต่งมาแบบคมๆเรียบร้อยสวยงามนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เมื่อเพื่อนพลิกดูขอบข้างนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกอบหุ่นเทียนนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดเนี่ยถือว่าดูง่ายมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับริ้วจีวรด้านด้านหลังเนี่ยถือว่ามีความคมชัดนะครับ โดยเฉพาะโลหะเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากเลย เป็นพระที่สร้างจากโลหะเก่านะครับ ลักษณะโลหะจะมีลักษณะเป็นคลื่นๆแบบนี้ครับ โลหะเก่านะครับ เห็นเนี่ยครับรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับ โดยเฉพาะฐานพระเห็นไหมครับ พิจารณาง่ายมากๆเลยสำหรับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่หกนะครับ เป็นองค์ที่หกเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โอเคนะครับ มาดูองค์ต่อไปนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่เจ็ดนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเทียบองค์ก่อนหน้านะครับ เป็นพระพิมพ์เดียวกันสภาพเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เป็นพระสภาพเก็บนะ ผิวหิ่งๆเลยนะครับ พระแบบนี้เหมือนออกจากวัดใหม่ๆเลย ก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าเจ้าของเดิมถือว่าเก็บมาได้ดีมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระกันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่องค์นี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่ามีความคมชัดมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายจริงนะครับ จมูกของท่านเนี่ยคล้ายผลชมพู่เป็นที่มาของชื่อพิมพ์นะครับ หรือจีวรนั้นนี่ต้องสี่เส้นหรือจีวรนั้นนี้ต้องเจ็ดเส้นนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะเป็นมือก้ามปูนะครับ โดยเฉพาะสนิมเนี่ยขึ้นเป็นธรรมชาติมากๆเลยเป็นพระที่ดูง่ายนะครับพิมพ์นี้ และก็จะมีพิมพ์เดียวนะครับเป็นพระที่เล่นง่ายจบง่ายนะครับ เมื่อเพื่อนพลิกดูขอบข้างเพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกอบหุ่นเทียนนะครับลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดถือว่าแต่งมาแบบเรียบร้อยสวยงามนะครับ ริ้วจีวรด้านหลังถือว่ามีความคมชัดมากๆเลยนะครับและเป็นธรรมชาติจริงนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับเห็นไหมครับ ดูง่ายมากเลยโดยเฉพาะฐานพระนะครับ ถือว่าแต่งมาได้ละเอียดและเรียบร้อยสวยงามนะครับ บริเวณนี้น่าจะเป็นบริเวณรอยตัดช่อนะครับและรอยตำหนิจากหุ่นเทียนก็สามารถพิจารณาเห็นคราบขี้พอกติดอยู่เต็มนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่สวยมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะพิมพ์พระเนี่ยถือว่ามีความคมชัดมากๆเลย องค์นี้นะครับถือว่าเป็นองค์ที่เจ็ดนะครับเป็นองค์ที่เจ็ดเป็นพระที่ดูง่ายนะครับเป็นพระสภาพเก็บแทบไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ โอเคนะครับนะครับเรามาดูองค์ต่อไปครับ องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่แปดนะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับที่สร้างพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นะครับ พระองค์นี้ก็เป็นพระสภาพผิวหิ้งๆแทบไม่ผ่านการใช้เลยเหมือนกันนะครับจะสังเกตว่าพระทุกองค์สนิมเหมือนกันทุกองค์นะเพราะว่าเป็นพระที่ผมเช่ามาจากรังเดียวกันนะครับเป็นพระสภาพเก็บทุกองค์นะครับ ก็จะมีบางองค์ที่ผมเช่ามาจากข้างนอกก็จากรังนี้นะครับแต่รังนี้หลายองค์นะครับ แต่ผมจะพยายามหาพระที่สภาพใกล้เคียงกันมาให้เพื่อนดูนะครับ ดูหลายๆองค์นะครับเพื่อนๆสามารถศึกษาและก็ต่อยอดได้นะครับโอเคนะครับเรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่องค์นี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่ามีความคมชัดมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายจริง จมูกของท่านคล้ายผลชมพู่เป็นที่มาของชื่อพิมพ์เห็นไหมครับ หรือจีวรนั้นนี้ต้องสี่เส้นนะครับหรือจีวรนั้นนี้ต้องเจ็ดเส้นเท่านั้นนะครับโอเคนะครับ ลักษณะเป็นมือก้ามปูเห็นไหมครับเป็นพระที่ดูง่ายนะครับพิมพ์นี้ เป็นพระที่เล่นง่ายจบง่ายนะครับลักษณะรอยแต่งไม้เศษที่ได้ฐานถือว่าแต่งมาแบบคมๆเรียบร้อยสวยงามนะครับ โอเคนะครับเมื่อเพื่อนพลิกดูขอบข้างเพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกอบหุ่นเทียนนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดถือว่าแต่งมาแบบเรียบร้อยสวยงามนะครับ โดยเฉพาะริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะสนิมเนี่ยขึ้นเป็นธรรมชาติและดูง่ายมากๆเลยเป็นพระที่เล่นง่ายจบง่ายจริงนะครับสำหรับพระพิมพ์นี้นะครับ และที่สำคัญราคาเพื่อนๆสามารถเช่าได้นะครับ โอเคนะครับโดยเฉพาะฐานพระนะครับ ถือว่าผ่านการแต่งมาละเอียดและพิจารณาง่ายจริงนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่แปดนะครับโอเคนะครับเป็นพระที่ได้มาในสภาพสวยเดิมๆนะครับผิวหิ่งๆเลยนะครับ มาดูองค์สุดท้ายของวันนี้กันนะครับ นะครับเห็นไหมครับสภาพนี้ไม่ต่างกันเลยจากแปดองค์ที่แล้วนะครับคือผมจะเก็บพระสภาพใกล้เคียงกันนะครับถือว่าเป็นพระสภาพสวยและเดิมๆนะครับ โอเคนะครับเป็นพระที่ดูง่ายนะครับสำหรับพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นะครับเป็นพระรูปหล่อของเงินปืนแตกนะครับที่สร้างพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับ โอเคนะครับมาดูองค์สุดท้ายกันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่ามีความคมชัดมากๆเลยโดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยถือว่าดูง่ายจริงๆนะครับ ลักษณะเป็นลักษณะตาปูนเห็นไหมครับและก็จมูกรวบโด่งจมูกคล้ายผลชมพู่เป็นที่มาของชื่อพิมพ์นะครับ โดยเฉพาะปากท่านจะมีลักษณะอมยิ้มนะครับ ริ้วจีวรด้านนี้ต้องสี่เส้นนะครับริ้วจีวรนี้ต้องเจ็ดเส้นนะครับ พระองค์นี้ถือว่าริ้วจีวรมีความคมชัดมากๆเลยมาเจ็ดเส้นดูง่ายนะครับ ลักษณะเป็นมือก้ามปูนะครับลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดที่ใต้ฐานถือว่าแต่งแบบคมๆได้เรียบร้อยสวยงามนะครับโดยเฉพาะสนิมนี่ขึ้นเป็นธรรมชาติมากๆเลย เมื่อเพื่อนๆพลิกดูขอบข้างเพื่อนๆก็เจ็ดรอยประกบปูนเทียนนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดนะเป็นแถบลงมาเลยดูง่ายนะครับ ริ้วจีวรด้านหลังถือว่าถอดติดคมชัดนะครับ และก็สนิมนี่ถือว่าสวยงามได้ดูง่ายจริงๆนะครับสนิมจะขึ้นเป็นลักษณะบางๆนะครับเป็นธรรมชาติมากๆเลย วันนั้นโลหะจะมีลักษณะเป็นคลื่นๆแบบนี้ครับโลหะเก่า โอเคนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายมากๆเลยนะครับโอเคนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่ได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆที่ดูง่ายจริงๆนะครับ โอเคนะครับพระผมมีทั้งหมดวันนี้มาให้เพื่อนศึกษาทั้งหมดแปดองค์นะครับเป็นพระสภาพสวยเดิมนะครับเป็นพระสภาพเก็บทุกองค์เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะใส่มือให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับสำหรับพิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นะครับ ถือว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่ของชุดพิมพ์เศียรกลมนะครับที่พิมพ์พระเนี่ยถือว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่พิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ พระพิมพ์นี้ส่วนตัวผมนะเป็นพระที่น่าเก็บน่าสะสมมากๆเลยนะครับเพราะว่าราคาพระที่สำคัญยังไม่สูงมากนะครับและก็พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายนะครับ เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งครับเมื่อก่อนเนี่ยถือว่าพบเจอบ่อยๆนะครับแต่ตอนนี้พบเจอน้อยแล้วนะครับเนื่องจากมี หลายๆท่านนะชื่นชอบพระพิมพ์นี้ก็เก็บสะสมเยอะมากๆเลยนะครับ พระทั้งหมดนี้เป็นพระสภาพสวยเดิมนะครับทุกองค์เลยนะครับเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถเช่าเก็บได้นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณพันกว่าบาทองค์ละพันกว่าบาทนะครับ โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาพระเครื่องที่ผมมีอยู่นะครับหรือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับที่สร้างพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับ พิมพ์เศียรกลมโตจมูกชมพู่นะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับหรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ